นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าครูทางการเมือง เมื่อวานเป็นวันแห่งความโชคดี ผมขึ้นเครื่องจากหาดใหญ่ไปดอนเมือง นั่งติดกับดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรี พี่ไตรรงค์ก็ดีใจมากที่ได้พบผม คุยกันตั้งแต่หาดใหญ่ถึงดอนเมือง ดอกเตอร์ไตรรงค์บอกว่าท่านดีใจที่ผมมาทำงานกับดอกเตอร์สมคิด ดอกเตอร์อุตตมะและคุณสนธิรัตน์ ผมถามว่าทำไมท่านบอกว่าคนเหล่านี้เป็นคนดี ท่านรู้จักดี ท่านเคยสอนดอกเตอร์สมคิด วิชาที่ท่านสอนดอกเตอร์สมคิดได้เกรด เอ ส่วนดอกเตอร์อุตตมะและท่านสนธิรัตน์ท่านก็เคยเรียนหลักสูตรอะไรกันสักอย่าง ผมจำหลักสูตรไม่ได้ ตอนดอกเตอร์อุตตมะและท่านสนธิรัตน์เป็นรัฐมนตรี ดอกเตอร์ไตรรงค์กล่าวว่าท่านก็เคยออกมาชมว่าดอกเตอร์อุตตมะและท่านสนธิรัตน์เพราะทั้งสองคนทำงานได้ดี ผมบอกว่าพี่ไตรรงค์ยังเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ยังช่วยพรรคได้ ดอกเตอร์ไตรรงค์พูดยาว แต่ผมไม่ควรกล่าวในที่นี้ ท่านบอกว่าต้องกู้ศักดิ์ศรีของคนพัทลุงคืนมา ท่านบอกว่าท่านเป็นลูกกำนัน ผมเป็นนักกฎหมาย ต้องจับมือกันกู้ศักดิ์ศรีคนพัทลุง ผมถามว่าพี่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคผม จะมาช่วยผมอย่างไร ท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับพรรค ท่านอยากทำสิ่งที่ถูกต้อง ผมฟังแล้วก็ซึ้งใจ ประชาชนรุ่นเก่าที่ติดตามการเมืองมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาคงมีโอกาสเห็นผมกับพี่ไตรรงค์สุวรรณคีรีขึ้นเวทีร่วมกันอีก อาจเป็นคอนเสิร์ตปราศัยทางการเมืองครั้งสุดท้าย ระหว่างผมและพี่ไตรรงค์ก่อนเราทั้งสองจะวางมือ พี่ไตรรงค์มอบการบ้านข้อใหญ่ให้ผมข้อหนึ่งเป็นโจทย์ที่ยาก แต่ผมรับที่จะไปแก้โจทย์ทางการเมืองข้อนี้ ก่อนจากกันพี่ไตรรงค์อวยพรให้ผมโชคดีและเอามือตบแขนผมอย่างแรง ตรงรอยเข็มที่ผมฉีดวัคซีนเข็มห้ามาใหม่ๆพอดี ผมยกมือไม่ไหว ได้แต่โค้งศีรษะรับคำอวยพรและควักยาแก้ปวดขึ้นมากินทันที